สวัสดีครับนักเรียนครับวันนี้เราจะมาเป่าขลุ่ยเพลง ล่องโขงนะครับล่องโขงเพลงสั้นๆง่ายๆเพลงเพลงพื้นบ้านอีสานนะครับ แต่ว่าเพลงนี้จะเล่นในวงดนตรี เครื่องดนตรีพื้นบ้านพวกพิณหรือโปงลางนะครับตอนนี้เรามาเป่าขลุ่ย ครับขลุ่ยนี้เป็นขลุ่ย B flat นะครับขลุ่ยเพียงออนะครับ ครับลำดับแรกนักเรียนก็คือ จะมีโน้ตนะครับมีโน้ตขึ้นด้านหน้าให้เรียนนักเรียนก็ดูโน้ตแล้วก็ท่องไปโน้ตไปรอบแรกก่อนแล้วก็ฝึกเป่าช้าๆนะครับถ้านักเรียนฝึกมีพื้นฐานไปแล้วก็จะเป่าได้ง่ายขึ้นนะครับ ครับลองหัดฝึกนะครับไม่ยากเพลงนี้นะครับลองหัดฝึกนะครับเริ่มจากเพลงง่ายๆนะครับแล้วเพลงต่อไปก็จะได้เองครับ